สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันตัวนกเขาใหญ่ทุกคนครับ วันนี้ก็วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วเนาะ ลุงพนธ์ก็อยู่ขอนแก่นครับมื้อนี้ก็สิกลับบุรีรัมย์แล้วครับ แรกว่าสิซ่อมรถสักก่อนสั่งของไป บ่ทันมาอยู่ครับของสั่งสั่งแรก แรกพาวเวอร์ รถรถแดกหัว น้ำมันหัวครับ สั่งไปตั้งแต่โดนหลวงพ่อท่านมากครับเพราะว่าเสียเวลาก็สิได้กลับบุรีรัมย์ก่อนละครับเฝ้าไปเฮ็ดกองผ้าให้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิแล้วบ่ทันครับเดี๋ยวค่อย ของมาจัง กลางๆเดือนนี่ลูกสิกลับบ้านแล้วค่อยเอาลูกให้ลูกเอาไปให้ ไปซ่อมอยู่บุรีรัมย์ครับผม อันนี้ก็ขับพยุงพยุงไปก่อนหัวเติมไปเรื่อยๆครับน้ำมัน เดี๋ยว อีกแจ๊กหน่อยสิได้เวลาเดินทางแล้วครับผม ครับ ก็ว่าจะไปหาเบ้าต่องก็เลยบ่ได้ไป คงจะเป็นพุละสิ้นเดือนเลาะสิ้นเดือนมาใหม่ครับ จะได้เก็บบุญหลายขึ้นรถแล้วบัดนี้ กลับบ้านเราลูกบุญหลายเอ้ย กลับบุรีรัมย์ ครับเก็บนกกันครับ ครับนกขึ้นรถเรียบร้อยบุญหลายกลับบ้าน กลับบ้านเราบุญหลายกลับบ้านบุรีรัมย์ ได้เวลาเดินทางครับ กลับไปซ่อมบุรีรัมย์บุรีรถ เป็นหยังล่ะ
เอาไว้ไปปัด
โอ้ผู้สาวมาส่ง ผู้สาวมาส่งทางเปิดยากมา
โอ้ยเปิดให้แล้ว เอาไว้ไปปัดของกระจกกระเจก อย่าลืมแวะฝั่งนู้น
ครับ ได้เวลาเดินทางแล้ว หน่อย รถก็บ่มีแอร์ครับพี่น้องวันนี้ท่อแอร์หัวเบิดจอดไว้โดนหลายเป็นปี คอยไปละครับ ให้ลมเข้า เปิดลุงบ่ลุงครับ โอเคครับสำนีก่อนครับ ขับรถกันครับผม ครับกำลังเดินทางออกจากขอนแก่นแล้วครับตอนนี้ ติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวเสียหาแวะปั๊ม เติมลม เติมน้ำมันเช็คลมดีๆก่อนครับพี่น้องเช็คสภาพรถก่อน เดินทางไกลครับ เตรียมพร้อมน้อยหนึ่งรถก็สภาพไม่ค่อยดี ลูกจอดทิมไว้ก็เกือบปีครับจอดไว้ตั้งแต่กุมภาปี ปีไก่ ขึ้นมาไปซ่อม ก็บ่ได้มาจักเถื่อครับครับผม เดี๋ยวแวะปั๊มครับ รถติดครับพี่น้อง อยู่ช่วงบ้านไผ่ครับตอนนี้ รถติดยาวเหยียด ขาล่อง ครับเติมน้ำมันเช็คลมเรียบร้อย สิเติมน้ำมันเช็คลมอยู่ขอนแก่นก็โอ้รถหลายพี่น้องก็เที่ยวยาวเหยียดเลยเร็วเลย ได้ออกมา นอกๆพี่ละครับบ้านไผ่ ที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับเดินทางเงี้ยวๆครับบัดนี้ครับบุรีรัมย์ซาวเดียว ครับผมโอเคซ้ำนี่ก่อนครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องโอ้ย ไปตะวันที่สิบห้าฮอดมื้อนี้วันที่สี่สิบมื้อพอดีครับ เป็นไดนอนกเบิ่งนกก่อน น้ำยังมีเหงื่อยังอยู่ โอเคโอ้ยังเหลือหลายอยู่น้ำ เหงื่อ ยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ โอเค อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ อันนี้ ไงไปแนวนี้หน่อย โอ้นี่เหงื่อคือ หายไปหลายเลยลงมาพี่เบิด เคลียร์ถิ่มโอ้ เอ้อยู่ดีสุโต คือโอ้ใส่ได้พี่น้อง แนวให้น้ำแนวให้เหงื่ออัตโนมัติถือว่าโอเคใส่ได้ ไปสิบมือครับพี่น้องอืม เหงื่อก็ไหลลงมาน้ำก็ยังยัง โอเคไปจังซี่ก็เบิดห่วงแล้วบัดนี้ ครับผมถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ตรวจสอบเบิ่งนกเบิ่งหยังเรียบร้อย อืมพ่อออกได้แล้วเนาะแมท ครับก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วก็ว่าไปหาบ่าวตองก็เลยบ่ได้ไป ยากแต่นำธุระบ่แล้วธุระ เอาไว้สิ้นเดือนเด้อบ่าวตองคันยังเบิ่งคลิปนี้อยู่ สิ้นเดือนพ้อกันครับเดี๋ยวลุงขึ้นไปใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้องทางใดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมสวัสดีครับมีเงินใส่อยู่ดีแม่งทุกผู้คนครับสวัสดีครับผม